ในบทที่สี่เป็นเรื่องของการควบคุมคุณภาพของวัสดุ วัสดุที่นำมาใช้ในการก่อสร้างนั้นจะต้องมีคุณภาพตามข้อกำหนดในแบบก่อสร้าง รายละเอียดการควบคุมการก่อสร้าง และข้อกำหนดพิเศษต่างๆของแต่ละโครงการ สำหรับการทดลองคุณภาพวัสดุสามารถดำเนินการได้โดยห้องปฏิบัติการของโครงการ ส่วนตรวจสอบและวิเคราะห์ทางวิศวกรรม สำนักทางหลวง สำนักวิเคราะห์และตรวจสอบ หรือหน่วยงานอื่น การนำวัสดุก่อสร้างต่างๆมาใช้ในโครงการนั้น จะต้องมีคุณภาพตามข้อกำหนดในแบบและสัญญาครบถ้วน โดยทำการทดลองที่ห้องปฏิบัติการของโครงการ หรือส่งทดลองที่ส่วนตรวจสอบและวิเคราะห์ทางวิศวกรรม สำนักทางหลวง สำนักวิเคราะห์และตรวจสอบ หรือหน่วยงานอื่นตามแต่กรณี สำหรับการทดลองคุณภาพที่ส่วนตรวจสอบและวิเคราะห์ทางวิศวกรรม สำนักทางหลวง อาจส่งทดลองที่สำนักวิเคราะห์และตรวจสอบได้ตามความเหมาะสมและความสะดวกรวดเร็ว วิธีการและขั้นตอนในการส่งตัวอย่างทดลองที่สำนักวิเคราะห์และตรวจสอบนั้น ให้ส่งสำนักวิเคราะห์และตรวจสอบโดยตรง และทำสำเนาหนังสือแจ้งให้สำนักเจ้าของงานทราบ โดยผู้ลงนามในหนังสือนำส่งต้องเป็นนายช่างโครงการ หรือผู้ที่นายช่างโครงการมอบหมายเท่านั้น ส่วนการเก็บตัวอย่างวัสดุนั้น ให้ทำการเก็บตัวอย่างวัสดุที่ส่งทดลองไว้ที่โครงการอีกหนึ่งตัวอย่าง เพื่อใช้เปรียบเทียบกับวัสดุที่ใช้จริงในงานของโครงการ สำหรับเรื่องของวิธีการ เทคนิค หรือรายละเอียดในการทดสอบคุณภาพวัสดุนั้น เป็นเรื่องที่จะได้กล่าวถึงในบทอื่นๆ ต่อไป